สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะก็มีกล้องติดรถยนต์ Mi Dash Cam หนึ่ง เอส มาแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกล้องรุ่น Global Version แล้วนะคะ อันนี้นะคะหน้าจอของเขาเนี่ยจะกว้างทั้งหมดเนี่ยสามนิ้วด้วยกันนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้จะเป็นระบบ Touch Screen นะคะ รูรับแสงนะคะตรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะคะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยคมชัดมากๆนะคะ แม้อยู่ในที่ที่แสงน้อย แล้วก็มุมกล้องนะคะ ตัวนี้เนี่ยกว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาด้วยกันนะคะ ความละเอียดนะคะ คมชัดแบบ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณกับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ แล้วก็กล้องรุ่นนี้นะคะ Mi Dash Cam หนึ่ง เอส นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถบันทึกแบบวนซ้ำได้ช่วยประหยัดพื้นที่ในการเก็บข้อมูลด้วยล่ะค่ะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะมีระบบ G Sensor นะคะ นั่นหมายถึงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจอดรถไว้ หรือว่าไม่ได้อยู่บนรถนะคะ ตัวกล้องเนี่ยเมื่อได้รับแรงกระแทกจากอุบัติเหตุ จะเปิดบันทึกภาพแบบอัตโนมัติ และแยกไฟล์ต่างหากค่ะ Mi Dash Cam หนึ่ง เอส ตัวนี้นะคะ รองรับความจุสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หกสิบสี่ จิกะไบต์ แล้วก็มีโหมด Night Vision นะคะ ตัวนี้สามารถจับภาพได้คมชัดแม้เวลากลางคืนนะคะ อัตราเฟรมวิดีโอตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมดเนี่ยสามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะคะ มีไมโครโฟนในตัวนะคะ นอกจากจะบันทึกวิดีโอแล้วยังสามารถบันทึกภาพและเสียงได้ด้วยล่ะค่ะ Mi Dash Cam ตัวนี้มีน้ำหนักเพียงแค่ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองล่ะค่ะ Mi Dash Cam หนึ่ง เอส ตัวนี้นะคะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ สองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์แล้วก็เป็นแบบ built-in ด้วยค่ะ ส่วนวัสดุของตัวกล้องนะคะ สามารถทนกับความร้อนได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ อุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ ก็จะมีกล้อง Mi Dash Cam หนึ่ง เอส นะคะ หนึ่งตัว ขายึดกล้องกับกระจก หนึ่ง ชิ้น สาย ยู เอส บี หนึ่ง เส้น Car Charger หนึ่ง ชิ้น ไม้สำหรับเดินสายไฟภายในรถ หนึ่ง ชิ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือคู่มือการใช้งานนั่นเองล่ะค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ดีๆสักตัวอยู่นะคะ Mi Dash Cam หนึ่ง เอส นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆที่อยากจะแนะนำเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ